คัญ อย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ บางคนก็บอกว่าเอาเฉพาะสิทธิไม่ได้ต้องพูดหน้าที่ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบของปัจเจก หน้าที่ความรับผิดชอบของสาธารณชนจะเอาอย่างไงนะซึ่งถ้าเราเน้นเฉพาะสิทธิส่วนบุคคลอย่างเดียวเนี่ยโลกนี้ก็ไปไม่รอด โลกนี้ก็ไปไม่รอดมันก็จะแข่งแย่งกันนะครับ ว่าถ้าจะให้ครบเลยต้องทั้งสี่ด้าน คือสิทธิส่วนบุคคลสิทธิสาธารณะ หน้าที่ความรับผิดชอบส่วนบุคคลและหน้าที่ความรับผิดชอบของสาธารณะนะต้องมีทั้งสี่ นะต้องมีทั้งสี่ชุมชนถึงจะอยู่ได้ สังคมถึงจะอยู่ได้ประเทศชาติถึงจะอยู่ได้เพราะนั้นก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นคนเนี่ยไปดูในมหาคัมภีร์ทั้ง5ศาสนาเนี่ยจะมีพูดไว้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างสรุปได้ครับว่าทั้ง5ศาสนาเนี่ยยกย่องความเป็นคนทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีที่ไหนแล้วครับที่จะดูถูกคนหรือความเป็นคนไม่มีแล้วครับแต่การที่แปลงเจตนาของศาสนาเนี่ยผมคิดว่าต้องแปลงแล้วทำให้เกิดความสุขและเกิดประโยชน์กับทุกฝ่าย นะต้องแปลงแล้วเกิดความสุขและความประโยชน์กับทุกฝ่าย อีกข้อหนึ่งซึ่งทุกศาสนาสอนก็คือความรักความเมตตานะ ความรักความเมตตาในศาสนาพุทธก็ออกมาชัดเลย ในพรหมวิหารธรรม ในศาสนาคัมภีร์ไบเบิลนี่พูดไว้เยอะมากเรื่องความรักในเพื่อนมนุษย์นะครับ ความรักในเพื่อนมนุษย์ในคัมภีร์กุรอานก็เหมือนกันนะครับจริงๆก็ทุกคัมภีร์นะคัมภีร์ของซิกคัมภีร์ของพราหมณ์ฮินดูเรื่องความรักความเมตตาเนี่ย แต่ว่าเสียดายไม่ค่อยได้ยกขึ้นมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์กันมากนักนะครับเราไปถูก ผลประโยชน์ด้านอื่นมาเบียดบังไอ้เรื่องความรักความเมตตาต่อกันและกันโดยเฉพาะ กับมนุษย์ต่างศาสนาหรือคนต่างศาสนานะฮะไอ้ตรงนี้ถ้าพวกเราจะช่วยกันนะครับให้สังคมมีสันติสุขได้เนี่ย เรื่องความต่างศาสนาเนี่ยเราต้องให้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่ว่าไว้แล้วก็จริงๆก็ตามหลักของศาสนาทุกศาสนา นะครับ แล้วก็อันที่สองคือทำอย่างไรจะให้สังคมซึ่งมีคน หลายๆศาสนาเนี่ยอยู่กันอย่างมีสันติสุขแล้วก็เกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นคำถามใหญ่แต่ศาสนาเนี่ย จะมีเกณฑ์ในการประเมิน ความดีความจริงความงามเสมอ แล้วจริงๆก็เป็นเกณฑ์หลัก อันเกณฑ์อันที่สองหรือเครื่องตัดสินอันที่สองก็คือกฎหมาย กฎหมาย ประเทศไหนก็ตามนะครับเมื่อสร้างประเทศขึ้นมาแล้ว ก็ต้องออกกฎหมายฮะ กฎหมายเนี่ยจะเป็นเครื่องประกันความมั่นคง ของประเทศ และเมื่อออกกฎหมายมาแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องเคารพกฎหมายและอยู่ภายใต้กฎหมายในมาตรฐานเดียวกัน ประเทศนั้นจึงจะรอดได้ ถ้ามีคนมีสิทธิ์เหนือกฎหมายเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็พูดไปถึงศาลด้วยศาลซึ่งมีหน้าที่ตัดสินตามความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเนี่ยทุกคนก็ต้องเคารพคำตัดสินของศาล ไม่ว่าจะพอใจหรือไม่พอใจคำตัดสินนั้นก็ตามนะครับไอ้ตรงนี้เป็นอันที่ต้องเรียนรู้ฮะ บางประเทศเนี่ยเรียนรู้ช้าบางประเทศเขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ โดยเฉพาะสื่อมวลชนก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ กฎหมาย ออกโดยใครออกโดยผู้แทนของราษฎร ในสภา กฎหมายเมื่อออกมาแล้ว ต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญ ใครจะใช้กฎหมายก็มีคนหลายฝ่ายใช้กฎหมายส่วนใครจะตัดสินความถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องเป็นศาล เพราะฉะนั้นคำตัดสินของศาลเนี่ยทุกคนต้องเชื่อฟังไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ นะไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ขอว่าในประเทศต่างๆในโลก200ประเทศเนี่ยบางประเทศซึ่งเขาคุ้นชินกับการอยู่กับกฎหมายมานานเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมของการเคารพกฎหมายและเคารพคำพิพากษาของศาลเนี่ยอย่างมั่นคงมากเลย แล้วประเทศ เขาจะมีความขัดแย้งอย่างไรเขาก็หาทางตกลงกันในเรื่องความขัดแย้งได้โดยอาศัยกฎหมายและศาลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บางประเทศอาจจะต้องเรียนรู้นานหน่อยนะไม่เป็นไรแต่เราต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้นะครับ หลักนิติธรรมเนี่ยก็จะบอกครับว่ามันถูกหรือผิด มันจริงหรือเท็จเหมือนกัน ส่วนเรื่องงามไม่งามนี่หลักนิติธรรมไม่ค่อยนำมาสนใจเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยนำมาสนใจเท่าไหร่ เครื่องตัดสินอันที่สาม ของความจริงดีงามหรือไม่ดีไม่งามเนี่ยก็คือหลักจริยธรรมจริยะก็อย่างที่บอกจริยะแปลว่าความประพฤติ เป็นหลักที่ออกโดยฆราวาส ไม่เกี่ยวกับศาสนา ไม่เกี่ยวกับกฎหมายไม่ได้ออกโดยรัฐสภา เป็นกฎเกณฑ์ซึ่งอาจจะออกสำหรับคนทั่วไปก็ได้หรือสำหรับวิชาชีพก็ได้ เช่นจริยธรรมของพยาบาล พวกพยาบาลก็ต้องออกกันเอง วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ สมาชิกในวิชาชีพนั้นเนี่ย ถือปฏิบัติเมื่อถือปฏิบัติแล้วเนี่ยก็จะเกิดความดีความงามในวิชาชีพนั้นแล้วคนอื่นเนี่ยเวลาเขามองวิชาชีพพยาบาลทุกคนปฏิบัติตามหลักจริยาเนี่ยทุกคนก็จะนับถือ จะเชื่อมั่น จะเกิดความไว้วางใจ ผมเข้าใจว่าตำรวจ